ดาวหางฮันเล่เว้ย มาครับ นี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วเลย ดันครับ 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 สกัดไว้ก่อน โคนขึ้นครับ ดันครับ เฮ้ย โคนมาแล้ว เอาไงครับ วางในวางนอก ไม่วางในไม่วางนอก จะดันอย่างเดียว กินเป้า กินเป้า ยังไงพี่ กินเหรอครับ กินครับ กินครับ เอาไงครับพี่ แม่ดันยัน ดันยันเหมือนกันครับ อืม มาเร็วเชียวนะ หนีครับ หนีครับ จ่อไว้ครับ เฮ้ย โคนมาว่ะ ต้องรีบกินซะแล้วเนี่ย กินก็บ่อย แทงครับ โอ้โอ ช่องโหว่นี่หว่า กินครับ กินครับ นั่นแน่ ทำไมถึงไม่เอานั่นกินเลยวะ ชะชะชะ อืม หน้าหม่ำว่ะ อยากกินม้าว่ะ ฉันอยากกินม้าจัง อืม ไม่ได้ว่ะ อ่ะ ดันโคนขึ้นไปครับ มาครับผม อะไรล่ะเนี่ย จะมากินเม็ด จะมากินเม็ดด้วยเว้ย อ่ะบางครับ บางครับ งี้ก็ต้องบาง เฮ้ย โคนมาว่ะ อ้อมนิดหนึ่งดีกว่าไหม อ้อมนิดหนึ่ง เอาไงครับพี่ อ่าเม็ดมา ไปครับผม เม็ดหมาว่ะ เม็ดหมา เอาไงครับพี่ อ่ะแทงแล้ว แทงมาครับผม เป็นไหนจอ มีรูเดียวครับ หนีไปหน่อยหนีไปหน่อย อ้าวออกอะไรวะเนี่ยหลุดแล้วครับ อ่าโอเคแสดงว่าน่าจะหลุด มาครับเกมกำลังสนุกเลย ไม่หนีจริงเหรอมา แม่งกินโอ้โหใจร้ายว่ะกินครับผม <laughs> ทำอะไรเจ้าจะทำอะไรของเจ้าไปตัวมา ไปครับหนีก่อน นั่นแน่ อ่ะแย่เข้าไปครับ เฮ้ยเอาว่ะ อืม ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อือฮึ กินดีครับ ดีไหม ชึบชึบชึบเขาจะถอยไป กินม้าเราเหรอ อือฮึฮึฮึ กินชึบ น่าจะถอยไปกินม้า มาครับ หรือไม่กระดานมากินเรือ เอาตามใจพี่ครับเลือกเอาเลยครับชอบตัวไหนก็จัดการเลย อืมแม่งไปดันตัวนั้นจริงด้วยกินเข้าไป นี่ครับผม ทำอะไรวะ เจ้าทำอะไรเนี่ย เอาลุกแม่งก่อนครับ กินแม่งก่อนครับกินตัดจังหวะ อืมกินแม่งให้หมดให้กินไม่ได้นี่หว่า กินไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม นี่ครับ กินเบี้ย อืม อ่ะกินเบี้ยแล้วกันนะครับมา โอ้แย่แล้วกินเข้าไป ทำหนึ่งนะได้ไหมวะ ยื้อชีวิตอะไรได้ไหมเนี่ยลุกแม่งก่อนเลย เอาลุกแม่งทีดิ ทิมลุกเข้าไปอ้าวเจ้าตายก่อนว่ะ